How do we get there? I think what we're seeing is that
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
ประกันภัยรถยนต์ธนชาติ2บวก ชน หาย ไฟไหม้ น้ำท่วม เราคุ้มครอง เริ่มต้น 7,900 บาท โทร 1770
วันนั้นนั่งใช้ Facebook อยู่นะ ก็ไปดู Facebook ของอาจารย์เฟย์แล้วก็จริงๆแล้วข้อมูลนั้นมาจาก whereisthailand.info ก็ได้เห็นชาร์ตนี้เขาสรุปได้อย่างชัดเจนมากว่าตกลงแล้วประเทศไทยนั้นอยู่ที่ไหน งานวิจัยร่วมกับ nasa ของไทยอยู่ไหน คือคงเป็นที่ทราบกันดีนะฮะ เพราะว่าแรงกดดันที่มีต่อรัฐบาลทำให้รัฐบาลนั้นก็เลย กลัวที่จะโดนเล่นงานเรื่องมาตรา 190 นะครับ กลัวทั้งศาลรัฐธรรมนูญ กลัวทั้งพันธมิตร หรือกลัวทั้งประชาธิปัตย์ผมก็ไม่ทราบกลัวใครมากกว่ากัน แต่ว่าในที่สุดมันทำให้โครงการนี้ล่มไป งานวิจัยร่วมกับ nasa ของไทยอยู่ไหน คือผมจะไล่เรียงให้ดูนิดนึงว่านี่คือทั้งโลกนะฮะ ทั้งโลกเนี่ย nasa เขามีโครงการร่วมกับประเทศต่างๆ ยกตัวอย่างดาวเทียม CloudSat ร่วมกับทางแคนาดา นะฮะ Icing Research นะฮะ อันนี้ก็กับทางแคนาดา โครงการดาวเทียมอุทกศาสตร์ Aquarius ร่วมกับทางอาร์เจนตินา ยานสำรวจดาวอังคารฟีนิกซ์นะฮะ อันนี้ร่วมกับทางแคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ เดนมาร์ก เยอรมนี แล้วก็อังกฤษนะฮะ มีโครงการ Ice Beyond นะฮะ อันนี้เป็นโครงการที่ทำร่วมกับนอร์เวย์ แล้วก็มียานสำรวจดวงจันทร์นะฮะ ชันดรยาน1อันนี้ทำกับอินเดีย แล้วก็มีหอดูดาวบินโซเฟีย อันนี้ร่วมกับทางเยอรมนี มีสถานีอวกาศนานาชาติ International Space Station ISS ที่ทำร่วมกับทางญี่ปุ่น เสร็จแล้วก็มีโครงการกล้องโทรทัศน์สำรวจอวกาศที่ร่วมกับทางเกาหลีใต้ แคนาดา แล้วก็อีกหลายประเทศในยุโรป นี่มีโครงการต่างๆไปทั่วโลก ไล่เรียงดูนะฮะ nasa ร่วมทำงานกับฝรั่งเศส 12 โครงการ แคนาดา 10 โครงการ เยอรมนี 9 โครงการ ญี่ปุ่น 9 โครงการ รัสเซีย 6 โครงการ อิตาลี 5 โครงการ สเปน 4 สหราชอาณาจักร 3 สวิตเซอร์แลนด์ 2 ออสเตรเลีย 2 อาร์เจนตินา 1 ออสเตรีย 1 เดนมาร์ก 1 อินเดีย 1 เกาหลีใต้ 1 เนเธอร์แลนด์ 1 นอร์เวย์ 1 สวีเดน 1 ไทยแลนด์ 0 นี่คือความน่าเศร้าที่สุด มันน่าเศร้าขนาดที่บางทีผมดูชาร์ตนี้แล้วมันยังไม่ได้รสชาติ ผมต้องดูข่าวที่ Voice News ไปทำมา แล้วผมดูคลิปนี้ทีไร ผมเห็นแล้วผมก็เศร้าทุกครั้ง แล้วผมไม่รู้ คือมุมหนึ่งผมโทษรัฐบาล แต่ว่าเสร็จแล้วก็มีคนมาบอกผมว่ารัฐบาลเขาทำอย่างนี้ เพราะว่า เขากลัวศาลรัฐธรรมนูญ เขากลัวฝ่ายค้านนะฮะ ลองเพลย์ดูนิดนึงฮะ เป็นภาพนักวิทยาศาสตร์ร้องไห้ ซึ่งทุกครั้งที่ผมดูเนี่ย คือผมอินกับข่าวนี้จนผมรู้สึกว่า ในที่สุดแล้วรัฐบาลไม่สามารถโทษฝ่ายค้าน หรือโทษศาลรัฐธรรมนูญ หรือโทษพันธมิตรได้ เพราะว่าฝ่ายนั้นเขาก็เล็งที่จะเล่นงานคุณอยู่ดี แรงกดดันมันก็มี แต่ว่าการตัดสินใจมันต้องเด็ดขาด แล้วต้องไม่ปล่อยให้ ต้องมีคนที่มานั่งร้องห่มร้องไห้ หลังจากที่อุทิศเวลาของตนเองในการลงเดินหน้า study โครงการไปแล้วปี 2 ปีเนี่ย ต้องมานั่งร้องไห้เพราะว่านักการเมืองไม่ยอมมีลายเซ็นอนุมัติ เกมการเมืองของไทยมันสกปรกถึงขั้นที่เรามาถึงจุดที่ประเทศชาตินั้นเจริญได้ยาก หวังว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเปลี่ยน